เทคนิคเทรดที่เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุด และต้องบอกว่าทรงประสิทธิภาพมากๆ อีกเช่นเคย และสำหรับใครที่เข้ามาดูเราบ่อยๆนะครับ แต่ยังไม่กดไลค์กดติดตามเลยก็รบกวนด้วยนะครับ ก็อยากให้ช่วย support และสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ ถ้าใครงงกับทุกทฤษฎีอยากได้อะไรที่เรียบง่าย ขอแนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบ แล้วรับรองว่าถ้าทำตามอย่างครบถ้วน โดยที่ไม่เอาเงื่อนไขอื่นมาแทรก สามารถเทรดทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างสบายๆเลยสำหรับการเทรดทองในท่าพิฆาต เอ็ม สิบห้า ท่านี้ เราจะใช้เงื่อนไขเพียงแค่ หนึ่ง แท่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นก่อนจะไปรับชม ต้องบอกว่าคีย์นี้เป็นคีย์ที่แพงมากๆ ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ผมก็มีเจตนาที่ดีอยากให้เพื่อนๆพี่ๆประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ผมสื่อสารออกไป เพื่อนๆพี่ๆรับมันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเอามันกลับไปฝึกซ้อมและ backtest มันมากน้อยแค่ไหน การ backtest ของผมที่บอกไม่ได้ให้หา win rate ให้จดจำภาพของการเทรด เงื่อนไขของการเทรดของเราให้ได้แค่เท่านั้นเอง เพราะว่า win rate มันคืออดีต เราจะเอากำหนดอนาคตไม่ได้ เราอาจจะเห็นระบบที่มี win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมเทรดจริงแล้วเราไม่ได้ win rate ขนาดนั้น หนึ่งปัจจัยสำคัญคืออารมณ์ความชำนาญในระบบ ถ้าเราชำนาญมากนะครับ เรารู้เลยว่าจุดเนี้ยกราฟจะไปจริงๆ take action เข้าไป โอกาสที่เราจะเก็บกำไรได้บ่อยมันก็มีสูง เพราะว่าเราเข้าใจมันและชำนาญมัน มันเหมือนกับพ่อครัวที่ทำอาหารได้รสชาติที่กลมกล่อมและอร่อยอยู่เสมอ ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราทำกำไรอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือข่าว ผมขอแนะนำเว็บไซต์ดีๆอย่าง fastbull dot com เพราะเราสามารถติดตามข่าวทั้งในและนอกตาราง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโต forex หรือทองคำน้ำมัน เราสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ fastbull dot com นะครับ มีสัญญาณเทรด เอ ไอ นะครับ ให้เราสามารถ take action ได้ หรือเอาไปเพิ่มความมั่นใจในการเทรด หรือเลือกหน้าเทรดได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีทั้ง forex ทองคำ Commodity ต่างๆ Index ก็มีนะครับ เราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการเทรดของเราได้นะครับ นอกจากนี้ Fastbull ยังสามารถติดตามข่าวได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นข่าวนอกตารางหรือในตาราง เราสามารถตรวจสอบผลของข่าวได้แบบรวดเร็วกว่าใคร เพียงใช้ fastbull dot com และในเว็บไซต์ยังมีวิดีโอความรู้มากมายนะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการความรู้พื้นฐานเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ไวนะครับ สามารถคลิกเข้ามาใช้เว็บไซต์ได้ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลย หรือใครจะโหลดเป็นแอปพลิเคชันจาก App Store หรือ Google Play ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกราฟไปดูนิดนึงนะครับว่าเราจะหาแท่งเทียนที่มีลักษณะเต็มแท่งเพื่อ take action ในการเข้าเทรด เต็มแท่งในรูปแบบไหน ยกตัวอย่างแท่งนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยไม่มีหางเลยนะครับ แท่งนี้ก็จะเป็นแท่ง setup ของเรานะครับในการเข้าเทรด เราสามารถ sell เมื่อเขาปิดแท่งได้เลย ก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้ แท่งนี้ก็เหมือนกัน ปิดเต็มแท่งนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ไม่มีหางด้านบนก็ใช้ได้นะครับ อ่า อย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะครับ แท่งเต็มเต็มแท่งมีหางน้อยมากเนี่ย ปิดแบบนี้ปุ๊บ เราสามารถ sell ได้เลยนะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้ เราจะมาเริ่ม backtest กันจากจุดนี้นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ มีหางเล็กๆเนี่ยเรา buy ได้เลย เก็บ ที พี หนึ่งเท่า ขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวอีก เรา buy ได้อีก เก็บ ที พี หนึ่งเท่า เขียวอีก เต็มแท่งอีก ช็อตนี้โดนเคลียร์ เอส แอล ไม้นี้ลงมาเคลียร์ เอส แอล แต่ว่าเรามา buy ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาปิดไม่มีหางก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วตรงนี้มีการปิดหางเล็กๆ เราก็ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง เอส แอล มาที่ low นะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไป สามารถถึง ที พี หนึ่งเท่าได้เช่นเดียวกัน ตรงจุดนี้ก็มีอีกพฤติกรรมเดิมที่เขาสร้างขึ้นให้เราเห็น แต่เราสังเกตไม่เห็นบางที indicator บดบังบ้าง หรือว่าเรามัวแต่มองแนวรับแนวต้านในอดีตนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้สำหรับคนที่ใช้ชำนาญ เขาก็สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับปิดเขียวนะครับไม่มีหางเลย เราใช้ buy ตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้ก็โดนเคลียร์ เอส แอล แต่ถ้าเราเผื่อไว้นิดนึง เราก็จะไม่โดนเคลียร์ แต่ก็ถือว่าโดน เอส แอล ไปนะครับช็อตนี้เรา buy เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เป็นที่เรียบร้อยฝั่ง sell นะครับ ตรงจุดนี้เก็บ ที พี หนึ่งเท่าเรียบร้อยนะครับ ปิดเข้าเงื่อนไขอีก ที พี หนึ่งเท่าเรียบร้อย ฝั่ง buy มีไหมอ่ะมีตรงนี้นะครับที่เราดูกันไปเมื่อกี้ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับแท่งนี้ แต่ต้องบอกว่ากราฟแต่ละโบรกก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆดูแล้วอยากใช้ทฤษฎีนี้ก็ใช้โบรกเดียวกับผมได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ เป็นโบรกที่มีค่า spread เฉลี่ยเพียง สิบสอง จุดนะครับ ก็สมัครผ่านลิงก์ผมก็ถือว่าเป็นค่ากาแฟให้กับผมแล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับลักษณะแท่งเนี่ยอยากให้ใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าเราเก็บกำไรไปแล้วระวังเรื่องการ follow ด้วย อย่างจุดนี้ปุ๊บไปไม่ถึงนะครับ ร่วงลงมาปิดแดงเรา sell ปุ๊บ แท่งนี้นะครับลงมาเกี่ยว ที พี แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะเราก็สามารถปิดทำกำไรได้พอดีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคเทรดง่ายๆ ถ้ามีวินัยใครก็ทำได้ใช่ไหมครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะชอบ แล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังหาทิศทางการเทรดไม่เจอ ยังหาระบบเทรดไม่เจอ ผมก็มีการเปิดรับเป็นที่ปรึกษาในด้านการเทรดอยู่นะครับ สามารถทักแชทมาพูดคุยกันได้ ใครที่อยากสนับสนุนช่องแล้วก็หาแผนเทรดในแต่ละวันนะครับ ผมได้ทำแผนเทรดไว้ ก็จะมีลงอัปเดตไว้ในทุกวันนะครับ พร้อมโซนจุดเข้าในแต่ละวัน ในสมาชิก Gold นะครับของช่อง YouTube ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับ ก็จะมีคลิปพิเศษเกี่ยวกับระบบพิเศษพิเศษอยู่ในสมาชิกของ YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ Kc Forex Trading สวัสดีครับ